ครับครับสวัสดีแฟนเพจของห้างทองผลเจริญนะครับและท่านผู้ชมที่ชมผ่านทาง YouTube ทุกท่านนะครับ นี้จะมารีวิวนะครับเป็นงานจิวเวลรี่นะเป็นงานแหวนหยกนะฮะ แหวนหยกนะฮะเป็นทอง สิบแปด เค นะฮะแหวนหยกนะฮะ โจทย์มีอยู่ว่าลูกค้าเป็นลูกค้านี้เป็นลูกค้าเลี่ยมพระทางร้านนะฮะแต่ เห็นว่าทางร้านทำจิวเวลรี่ด้วยก็ ลองสั่งทำดูนะครับผมก็ลูกค้ามีแบบผมก็เลือกแบบลูกค้าหาพลอยมาอันนี้หาหยกมาเองนะครับ ตอนแรกเขาจะหาให้นะครับแต่เขาไปหาได้ราคาดีกว่านะครับ สวยกว่านะฮะ มันน่าจะได้มาจากเพื่อนเขานะครับผม ก็ส่งมาทางร้านก็ให้ลูกค้าประเมินให้ผมหาแบบ คร่าวๆให้เหมาะกับพลอยของเขานะฮะ แล้วก็ เขาก็เลือกแบบออกมาเป็นก้านไขว้นะฮะแบบนี้เป็นแหวนผู้หญิงนะฮะนี่เขาทำให้ภรรยาเขานะฮะ ส่วนเพชรเอาที่ร้านผมนะฮะเพชร ร้านผมใช้น้ำเก้าแปด VVS นะครับใส่กิฟเลยนะครับผม ผมก็วางขนาดก็ pattern มีสาม pattern นะวางตั้งแต่เล็กกลางใหญ่นะ ให้เขาเลือกว่าอันไหนคือเหมาะสมกับ ขนาดที่เขาชอบนะเขาก็เลือกประมาณนี้นะ เพชรสิบ สิบสองตังนะครับข้างละสิบสองตังก็รวมเป็นประมาณยี่สิบ ยี่สิบสี่ตังนิดๆนะฮะก้านไขว้นะครับเป็นก้าน ก้านไขว้แล้วตรงก้านมีเกี่ยวๆนิดๆนะไม่ใช่เป็นร่องร่องนิดๆนะฮะ เตยสีเตยนะดูเบา กำลังดีเลยนะฮะประมาณนี้เต็มเต็มนิ้วเลยฮะเห็น หยกประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของนิ้วเลยครับสวยดี ก็เป็นแหวนหยกหยกของลูกค้านะครับ ข้างเพชรก้านไขว้นะครับเป็นแหวนแหวน ของผู้หญิงนะครับหรือพิมพ์ไปว่า jade Jade Ring นะฮะ with Diamond for woman อะไรพวกนี้นะครับก็จะขึ้นลักษณะ ดีไซน์แบบนี้นะถ้าใครกำลังหาดีไซน์ของแหวนประเภทนี้อยู่นะพิมพ์ไปได้เลยนะครับประมาณนี้นะครับ ทองทั้งหมดที่ใช้เป็นทอง สิบแปด เค นะน้ำหนักทองที่ใช้อยู่ประมาณ ห้าจุดแปดหก เอ้ย ห้าจุดแปดสอง กรัมนะประมาณนี้ สลึงกว่าๆนะครับก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ตามใกล้เคียงที่ผมประเมินให้ลูกค้าค่อนข้าง เกือบเกือบเป๊ะเลยนะครับผมนิดเดียว คาดเคลื่อนประมาณ สี่ถึงห้าร้อย บาทประมาณนั้น โอเคคร่าวๆสำหรับวงนี้นะครับผมจะขึ้น คิว อาร์ Code ไว้สำหรับเบอร์ติดต่อติดต่อสอบถามนะ คิว อาร์ Code เป็น ไลน์ แอดนะครับ ก็ทักเข้ามาคุยกันได้นะครับติดต่อสอบถามไม่ว่าจะเป็นงานกรอบพระงานจิวเวลรี่นะครับ รายละเอียดประเมินก่อนทำนะครับคร่าวๆนะครับ ที่เหลือภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวของแหวนวงนี้จะอยู่หลังคลิปนะครับส่วนที่เหลือก็ฝากติดตามช่องห้างทองผลเจริญผ่านทาง YouTube Facebook ไอ จี และ TikTok ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ